สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับก็วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการตัดทรง Two Block อีกแล้วนะครับก็ Two Block รอบนี้นะครับก็จะเป็นลูกค้าที่ผมยาวแล้วก็ผมตรงนะครับผมหนาด้วยนะครับก็เราจะมีวิธีการตัดหรือว่าทำงานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยแต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดกันเลยไป
ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สาม แปด เก้า เก้า สี่ อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตัดทรง Two Block กันนะครับ Two Block นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมลูกค้าเนี่ยมีลักษณะผมที่เส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ผมหนาตรงนะครับ แต่ไม่ถึงกับตรงมากนะครับ ตรงส่วนปลายก็ยังมีลักษณะผมที่เป็นลอนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าอยากจะตัดทรง Two Block นะครับ แล้วก็โจทย์ก็คือลูกค้าอยากจะเสยแสกนะครับ ในที่นี้ก็คือผมจะไว้ด้านบนแสกเป็นสไตล์คอมมานะครับ ส่วนฐานทรงก็จะเป็นทรง Two Block อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มทำการแบ่งผมกันก่อนนะครับ แบ่งก็คือเราจะแบ่งรอบศีรษะเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเราจะแบ่งเป็นลักษณะเหมือนตัว V นะครับ ก็หลังจากที่เราแบ่งผมกันเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้หวีนะครับมาทำการขึ้นทรงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย จะไม่ตัดด้านข้างสั้นจนเกินไป หรือว่าให้เนื้อผมด้านล่างเนี่ยสว่างเกินไป จะไม่ balance กับแนวผมด้านบนที่เราต้องการที่จะไว้ยาวนะครับ เพราะว่าด้วยลักษณะเส้นผมของลูกค้าอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราตัดด้านบนสั้นจนเกินไปนะครับ ผมจะดีดแน่นอนนะครับ ผมเส้นใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องไว้ยาว พอเราไว้ผมด้านบนนะครับ หรือว่าเราซอยออกไม่เยอะเนี่ย เพื่อต้องการที่จะเลี้ยงให้ผมด้านบนเนี่ยยาวที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้า เสยหรือว่าแสกได้นะครับ ได้ง่าย ทีนี้ถ้าเราตัดพื้นผมด้านล่างหรือว่าฐานทรงขาวจนเกินไปเนี่ย ก็จะเกิดความอาสีเนี่ยจะจะตัดกันเกินไปนะครับ พื้นขาวส่วนด้านบนก็จะเป็นแบบ ผมดำๆยาวๆลงมาปิดไว้ ซึ่งมันจะดูไม่ค่อย balance และก็ไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้หวีนี่แหละมาทำการขึ้นทรงนะครับ ก็จะใช้หวีที่มีลักษณะฟันที่ค่อนข้างหนานะครับ อย่างที่ผมใช้อันนี้ก็จะเป็นหวีวอนนะครับ ที่แถมมากับปัตเตอร์เลียน ซึ่งหวีตัวนี้มีลักษณะก็คือสันหวีหนานะครับ ฟันกว้างนะครับ ก็จะช่วยให้เวลาที่เราไถขึ้นทรงเนี่ยตัดออกมาเสร็จแล้วเนี่ยแนวผมด้านล่างลูกค้าเนี่ยจะไม่ขาวจนเกินไปนะครับ ก็เราจะใช้หวีนะครับในการไถขึ้นทรงหรือว่าสร้างกรอบทรงหรือฐานทรงไว้ก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไล่กันอีกทีหนึ่งนะครับ เราต้องการที่จะสร้างกรอบทรงหรือว่าฐานทรงไว้เท่านั้นนะครับ ในขั้นตอนการขึ้นหวี เพราะฉะนั้นการวางหวีนะครับ จะวางสันหวีเนี่ยแนบกับฐานทรงในหนึ่งหน้าหวีแรกนะครับ แล้วค่อยๆต่อขึ้นไปด้านบนทีละหนึ่งหน้าหวี โดยยึดด้านล่างเนี่ยเป็น guideline เวลาที่เราใช้หวีตักนะครับ ก็จะตักแนวผมด้านล่างติดขึ้นมาด้วย แล้วยกฟันหวีออกมานะครับ ก็คือดึงหวีออกมาด้านข้างหรือว่าด้านนอกเนี่ยให้เสมอกับฐานทรงหรือว่า guideline ด้านล่างนะครับ ก็ค่อยๆต่อขึ้นไปทีละหนึ่งหน้าหวีอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ หลังจากที่เราทำการไถขึ้นทรงกันด้วยหวีเสร็จแล้วนะครับ เราใช้หวีขึ้นทรงเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วโยกตัวปรับฟันหรือว่าเราจะปรับคันโยกด้านข้างเนี่ยสไลด์ดันลงไปให้สุดเลยนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันนะครับ มาไล่เก็บบริเวณตรงช่วงตีนผมนะครับ หรือว่าตรงช่วงแนวตอผมด้านล่างนะครับ ไถเผยหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ โดยการวางปัตเตอร์เลียนเราจะวางครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนเท่านั้นนะครับแล้วไถเผยขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมที่เราเพิ่งตัดไปเมื่อกี้ด้วยหวีนะครับ ก็จะเก็บแค่ต่ำๆนะครับ เบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเนี่ยจะเก็บเฉพาะตรงช่วงตีนผมเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับ มากันบริเวณด้านข้างนะครับ โดยด้านหลังตรงช่วงท้ายทอยเนี่ยเราจะไม่กันนะครับ เราจะไล่ให้เป็นเงาธรรมชาติขึ้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ การไถด้านล่างก็จะใช้แค่หวี แล้วก็ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ ขั้นตอนไม่ลึกลับซับซ้อนอะไรมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะครับ ประเด็นหลักหัวใจหลักของคลิปนี้ก็คือการซอยผมด้านบนนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะซอยผมลูกค้าที่ยาว และก็ผมเส้นใหญ่เนี่ย เราจะมีวิธีการซอยหรือว่าการทำงานยังไงเนี่ย อยากให้ทุกคนดูกันจนจบนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับช่างใหม่มากๆนะครับ สำหรับใครที่ยังมีปัญหาเรื่องการซอยผม การยกช่อนะครับ เรายังซอยผมไม่คล่องยังไม่รู้สเต็ปนะครับ ดูคลิปนี้คือก็จะซอยค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ หลังจากที่เรากันขอบด้านข้างกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาเก็บงานบริเวณด้านข้างนะครับ หรือว่าตรงจุดรอยเชื่อมต่อตั้งแต่เบอร์หนึ่งสไลด์ฟันขึ้นไปเชื่อมกับแนวฐานทรง หรือว่าที่เราขึ้นทรงกันด้วยหวีนะครับ ก็จะมีบางจุดที่ยังไม่เชื่อมหรือว่ายังเป็นขอบอยู่นะครับ เพราะว่าเบอร์หนึ่งสไลด์ฟันเนี่ยเราไถแค่เฉพาะตีนผมเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับกรรไกรฟันปลาเนี่ยก็จะช่วยให้งานของเราเนี่ยดูนุ่มดูเนียนขึ้นนะครับส่วนเวลาที่เราใช้กรรไกรฟันปลานะครับ มาไล่เก็บงานนะครับ เราจะไล่จากด้านล่างนะครับ ไล่จากแนวตีนผมด้านล่างเนี่ยไล่ขึ้นไปด้านบนนะครับ เวลาไล่นะครับ เราจะยกเก็บเฉพาะตรงช่วงปลายผมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเดินหวีเนี่ยเราไม่ได้เอาหวีเนี่ยไปแนบกับศีรษะลูกค้านะครับ เราจะยกเก็บเฉพาะตรงช่วงปลายไล่จากล่างขึ้นไปบนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้เครื่องโกนหนวดมาเก็บบริเวณตรงช่วงตอผมหลังจากที่เราลงปัตตาเลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็จะทำงานด้านล่างให้เสร็จเลยนะครับ หลังจากที่เราทำงานด้านล่างกันจนเสร็จแล้วนะครับ step ต่อไปก็คือการซอยผมด้านบนอ่าเราจะทำงานเป็น step อย่างชัดเจนนะครับเจนนะครับก็คือทำด้านล่างให้เสร็จไปเลยทีเดียวแล้วค่อยมาซอยผมด้านบนนะครับเราจะไม่ทำโดดไปโดดมาเดี๋ยวบนมั่งเดี๋ยวล่างมั่งนะครับไม่เสร็จสักทีเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องมีขั้นมีตอนที่ค่อนข้างชัดเจนจะทำให้เราทำงานเป็นระเบียบและก็ทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับการซอยผมด้านบนนะครับผมจะซอยด้านหลังก่อนนะครับเพื่อกำหนดความยาวของเส้นผมด้านบนเวลาด้านบนเนี่ยลงมาปิดหรือว่าลงมาปกผมด้านข้างนะครับเราอยากจะให้ผมเนี่ยลงมาปิดยาวถึงตรงไหนนะครับ โดยเราจะเริ่มซอยด้านหลังเนี่ยเป็น guideline ก่อนแล้วค่อยๆไล่ไปสร้างกรอบทรงบริเวณด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะซอยไล่ค่อยๆเทลงไปด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะยาวกว่าด้านหลัง หลังจากที่เราซอยจนได้ guideline แนวผมด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาแบ่งนะครับทีละช่ออย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับดูตามคลิปได้เลยแล้วก็ฟังผมอธิบายไปด้วยนะครับจะได้ไม่งงนะครับเราจะมาแบ่งทีละช่อหรือว่าทีละแถวนะครับโดยแบ่งแถวยาวตามแนวเส้นผมนะครับจากหน้ามาหาข้างหลังนะครับแบ่งตามแนวผม แล้วดึงลงมาสร้างกรอบทรงทีละช่อทำไมผมถึงต้องทำแบบนี้ทำไมต้องแบ่งทีละช่อเพราะว่าผมลูกค้าเนี่ยมีลักษณะผมที่ยาวนะครับแล้วก็หนาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงมาทีละช่อทีละช่อทีละช่อเราจะไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะไล่ทีละช่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆจนไปจบอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะไล่ไปถึงตรงไหน เราจะดูตรงช่วงที่เราแบ่งช่อสุดท้ายมานะครับแบ่งไปเรื่อยๆนะครับแบ่งมาทีละช่อทีละช่อแล้วดูว่าช่อไหนเนี่ยเราดึงมาแล้วไม่เหลือผมล้นแนว guideline ด้านข้างลงมาอ่ะอันนั้นคือเราพอแล้วเราจะไปเริ่มอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับอ่าเวลาที่เราทำอย่างนี้จะทำให้ผมลูกค้าเนี่ยซ้ายกับขวาเท่ากันนะครับต่อให้ลูกค้าปัดไปซ้ายหรือปัดไปขวาผมก็จะไม่มีปัญหาที่มันจะแพรมหรือว่าล้นฐานทรงออกมาหรือว่าล้นกรอบทรงออกมาได้นะครับ สำหรับการเก็บผมด้านหน้านะครับ เราจะดึงโน้มโดยยึดแถวด้านข้างนะครับ โดยยึดกรอบทรงด้านข้างเนี่ยเป็น guideline แล้วค่อยๆโน้มเทลงไปด้านหน้านะครับ ไล่ไปจากด้านข้างไปถึงตรงกลางนะครับ ซ้ายกับขวามาชนกันตรงกลางนะครับ แล้วจับช่อผมทั้งสองฝั่งเนี่ยรวบมาบริเวณตรงกลางจมูกนะครับ หรือว่าตรงด้านหน้าของลูกค้าเนี่ย แล้วก็ซอยให้สองฝั่งเนี่ยเท่ากันนะครับ เวลาเราเก็บงานด้านหน้า หรือว่าสร้างกรอบทรงด้านหน้า เราก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราสร้างกรอบทรงกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการซอยไล่ layer นะครับ โดยเราจะจับช่อการไล่ layer ปกติก็คือเราจะจับแนวขวางนะครับ แนวขวางก็คือปาดช่อมาด้านข้างอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับอ่าอย่าสับสนนะครับ เมื่อกี้เราปาดเป็นแนวตรงนะครับ หน้ามาหลัง ตอนนี้เราจะปาดจากซ้ายมาขวานะครับ ไล่มาทีละช่อทีละช่อนะครับ จากด้านหลังมาด้านหน้า โดยเราจะแบ่งเป็น สาม แถวเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากแถวด้านข้างนะครับ แถวด้านข้างก็จะยกประมาณ สี่สิบห้า องศา หรือว่าโค้งตามรูปกะโหลกศีรษะของลูกค้านะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เราก็จะยก เก้าสิบ องศา โดยยึดแนวผมด้านข้างเป็น guideline อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ จะเห็น guideline ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งเวลาที่เราซอยเนี่ย เราก็จะรวบแนวผมแถวด้านข้างติดมาด้วยนะครับ เพื่อเป็น guideline ต่อไปจนรอบศีรษะ หลังจากที่เราซอยไล่ layer กันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเช็คผมนะครับ โดยการเช็คผมนะครับ ผมจะแบ่งผมตามแนวเส้นผมนะครับ ก็คือแบ่งจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ แบ่งตัดกันไปตัดกันมานะ เมื่อกี้แบ่งแนวขวาง อันนี้แบ่งแนวตรงนะครับ ตรงจากหน้าไปข้างหลัง แล้วก็ยกเช็คทีละช่อนะครับ ช่อก็คือเราจะแบ่งสามแถวเหมือนเดิมนะครับ ด้านข้างสอง ตรงกลางหนึ่งนะครับแล้วยกขึ้นเป็นลักษณะแนวตรงยก เก้าสิบ องศานะครับ เพื่อเช็คปลายผมนะครับ ว่าผมเนี่ยเท่ากันไหมนะครับ หลังจากที่เราซอยผมด้านบนจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้ไดร์เนี่ยมาเป่าผมให้แห้งก่อนนะครับ ก็คือ การซอยให้ผมสั้นลงเนี่ยเราจะซอยเปียกนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปที่เราจะซอยให้ผมบางลงนะครับ เราจะซอยแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป่าผมให้แห้งก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะพอยต์ได้ง่ายและก็สะดวกนะครับ ถ้าเกิดเรามาซอยพอยต์เก้าสิบ องศาใช้กันโดยใช้กรรไกรตัดพอยต์เนี่ย ผมนะครับที่เป็นผมเปียกจะเกาะตัวกันเป็นก้อน ซึ่งเราจะซอยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไดร์ผมให้แห้งก่อนนะครับ แล้วค่อยซอย เราก็จะยกซอยทีละช่อทีละช่อไล่ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการ point เก้าสิบ องศานะครับ ก็คือแทงเข้ามาตรงๆ ผมจะโดนตัดออกแค่บางเส้นเท่านั้น แล้วก็จะทำให้แนวผมเนี่ยดูนุ่มเป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับปลายผมหรือว่ากรอบทรงบริเวณด้านข้างก็ต้องซอยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะใช้หวีเนี่ยตักผมขึ้นมานะครับ แล้วใช้กรรไกร point นะครับ เก้าสิบ องศาอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ เวลาเราเก็บกรอบทรงหรือว่าเราต้องการที่จะให้กรอบทรงเนี่ยบางลงนะครับ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดทรง Two Block นะครับ ส่วนด้านบนลูกค้าอยากจะเสยนะครับ ก็จะเป็นเสยสไตล์คอมมานะครับ ก็จะประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเลี่ยนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะครับทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ